มา จูน นี่ นี่ เร็วมา มา โอ้ โห โอ้ยร้อนร้อน ร้อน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  วายเอาร้อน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 มาเร็ว โอ้ยร้อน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 โอ้ยร้อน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  อ่ะหนูจูนร้อนหนูจูนร้อนโอ้ยร้อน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  โอ้ยโอ้ย เช็ดขนเช็ดขนหนูจูนเช็ดขนเช็ดขนเช็ดขนโอ้ยหนูจูนเช็ดขนลูกเช็ดขนวายอ่ะเช็ดขนแล้วเช็ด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 อ่ะเก๊ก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 อ่ะเช็ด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  เก๊ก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  อืม ร้อนไฟก็ดับเนี่ย ฮะ ไฟดับว่ะหนูจูนไฟดับว่ะ ฮะหนูจูนไฟดับป่ะลูก ไฟดับ อืมงั้นแม่จ๋าเปิดพัดลมให้ก็ไม่ได้นะไฟดับ วายไฟดับหนูจูนไฟดับไฟดับหนูจูนไฟดับลูกวายหนูจูนไฟดับหนูจูนไฟดับวายหนูจูนไฟดับลูก หนูจูนไฟดับ นะคะลูกอุ้ยไฟดับ แม่จุดยากันยุงยุงเยอะ อ่ะ อ่ะถ่ายที่ถ่าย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 เอ้ยอ่ะถ่าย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 ทางนี้ถ่ายทางนี้ถ่าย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  อืมโอ้ยอ่ะถ่าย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 เอ้ยอ่ะถ่าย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 ลูกถ่ายเอ้ยเอาถ่าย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 ลูกถ่าย เอ้ยเอาถ่าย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 ลูกถ่ายโอ้ยถ่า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 ยฮะ อ่ะถ่าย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 อ่ะถ่าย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 ลูกฮะ ฮะเย็น เย็นสบาย เว้ยเย็นสบายละเย็นสบายละ ฮะเดี๋ยวปล่อยให้ปล่อยให้แห้งเองอากาศมันร้อนเดี๋ยวลูกร้อนร้อนร้อนไปได้ยากกับมามีมานะโอ้ยร้อนแห้งร้อนแห้งร้อนไหนร้อนแห้งร้อนแห้งร้อนไหนอ่ะร้อนแห้งร้อนแห้งร้อนไหน อ่ะเอาถ่ายถ่ายขนแล้วถ่ายขน ถ่ายขนถ่ายขนเออเดี๋ยวขนแห้งแล้วแม่แปรงผมให้เนาะขนแห้งเดี๋ยวแม่แปรงผมให้นะเอาถ่ายก่อนถ่ายก่อน ไปเอาถ่ายก่อนถ่ายก่อนอ่ะถ่าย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 ว้ายเอาถ่าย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  อ่ะหนูถ่ายเลยลูกถ่าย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 อ่ะหนูจูนถ่ายถ่ายลูกถ่ายถ่ายวายอ่ะถ่าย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 วายอ่ะถ่ายถ่ายถ่ายลูกจูนถ่ายถ่ายลูก ไฟกระดับยุงก็เยอะ เอาได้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 อ่ะหนูจูนจูนเอ้ยอ่ะหนูจูนจูนเอ้ยเอาถ่ายลูกถ่าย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  เอาถ่ายดิถ่ายดิอุ้ยเอาถ่ายถ่ายถ่ายลูกถ่ายถ่ายถ่ายอุ้ยเอาถ่ายถ่ายถ่ายลูกถ่ายถ่ายถ่ายอุ้ยเอาถ่าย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 ไอ้หอยไม่เช็ดหอยไม่เช็ดเอาถ่าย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  อุ้ยเอาถ่าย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 อุ้ยเอาถ่าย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  ถ่าย อุ้ยถ่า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 ย ถ่าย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  ไหน ถ่ายดิถ่ายดิอู้ยเย็นเย็นเย็นอู้ยเย็นเย็นเย็นนะหนูจุนเย็นเย็นนะลูก นะ เดี๋ยวขนแห้งแล้วมามีแปรงผมให้ นะ นะขนหนูจุนแห้งแล้วแม่มีแปรงให้ นะอืม มาถ่าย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 ไหนไหนเช็ดหูก็เช็ดหูดิ เช็ดดิเช็ดดิโอ้ย เช็ดดิเช็ดดิ ไหนเช็ดดิเช็ดดิ อืมเช็ดหูดิเช็ดหูดิโอ้ยเช็ดหูให้หนูจุนดิเลยโอ้ยเนี่ย อืม ถ่ายให้ ถ่าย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  มาถ่ายตัวเปียกถ่ายตัวเปียกหนูมาถ่ายตัวเปียกก่อนถ่ายตัวเปียกก่อน พอยังถ่ายตัวเปียกยังลูก ถ่ายตัวเปียก นะ หนูจูนอาบน้ำนะ ถ่ายตัวเปียกถ่ายตัวเปียกลูก